ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ช่วงบ่ายค่ะ ฝุ่นมาก <laughs> มากกว่าช่วงเช้าเยอะมากเลยค่ะ เราไปยืนตรงไหนก็ไม่ได้นะเพราะฝุ่นทั้งนั้นเลย แล้วก็อันนี้ก็นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งข้างหลังนี่จะตัดครึ่งหนึ่ง เพราะว่าตรงกลางนี่คือเขามีที่พักคนงานนะคะ เราเว้นที่ข้างหน้าครึ่งหนึ่งตรงกลาง พอเสร็จจากตรง เนี่ยครึ่งนี้ข้างหลังก็จะเป็นยาวๆแล้ว โอ้ยฝุ่น จะมีช่วงข้างหลังเนี่ยห้าหกล็อก ที่จะเป็นครึ่งหนึ่ง นี่นะคะ ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าโน่นขาวๆก็คือหลังคาที่พัก พ้นจากห้าหกโสดนี่ก็คือ วิ่งยาวๆได้ละ ช่วงนี้คือสั้นนิดนึง ข้างหลังข้างหน้าสั้นเท่ากันนะเออข้างหน้าข้างหน้าสั้นกว่า แคบกว่านี้นึง เพราะเขาปลูกบ้านพักคนงานล้ำไปข้างหน้าหน่อยนึง ข้างหลังก็ยาว ตรงนี้นะคะ ฝุ่นฟุ้งค่ะ ฝุ่นเยอะมากช่วงบ่าย วันนี้พี่คนขับติดภารกิจนะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะเลิกแล้ว แกเริ่มลงมาเจ็ดโมง บ่ายสองก็เลิกแล้ว แต่ไปธุระค่ะ ไปธุระ พอบ่ายสองก็ได้หกชั่วโมง เดี๋ยวที่เจ็ดแปดเก้าที่สิบที่เอ็ด แปดเก้าที่สิบที่เอ็ดสิบสองห้า บ่ายสอง อันนี้บ่ายบ่ายโมงบ่ายสอง เออหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง แกจะไปธุระค่ะ แกไปธุระ แกบอกไว้ให้ล่วงหน้าแล้วว่าวันนี้ผมลงเร็วผมขอขึ้นเร็วหน่อย เข้าใจได้ค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้ฝุ่นแบบโอ้ยอย่างแรง ตรงนี้ยัง ตัวไม่เท่าไหร่ คนเดี๋ยวตรงต้นไผ่เนี่ยจะเยอะกว่านี้อีก นี่ค่ะ ฝั่งนี้ถือว่ารกมากนะ ปีก่อนช่วงตัด หญ้านี่นะ ช่วงหน้าช่วงฝนฝนลง ตรงนี้จะรกกว่านี้อีก หญ้าจะหนากว่านี้เยอะเลย เพราะช่วงหน้าฝน อันนี้ อันนี้หน้าแล้งก็ยังรกอยู่ ยังอีกตั้งเยอะนะคะ อันนี้ยังบอกว่าไงเดียยังไม่เข้าครึ่งเหรอ สองร้อยไร่ เข้าครึ่งแล้ว เข้าครึ่งแล้ว ได้จะร้อยไร่แล้ว สามวัน เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นอีก นี่ฝั่งนี้ยังอีกยาวค่ะ ฝั่งนี้เสร็จตรงนี้นี่เสร็จเราจะข้ามคลองไปฝั่งนู้นอีกสักสองสามไร่ เอ้ยห้าไร่ ต้องข้ามคลองไปที่เขาเขาแบบมีคูน้ำกั้นอยู่เพราะว่าถ้าไม่มีคูน้ำกั้นน้ำท่วมหน้าฝน เขาขุดคูตรงกลางสวน ไม่ไม่ตรงกลางหรอก ล้นออกมานิดนึงเป็นท่อ ตรงนี้ก็ ต้นลงกองต้นเงาะ ไม่เคยได้กินทั้งปี เพราะช่วงที่มันออกลูกอ่ะเราไม่ให้มาตัดหญ้า ตรงนี้ฝั่งนี้พรุ่งนี้จะต้องได้ลุนนะคะไม้ล้มเยอะอยู่เหมือนกันไม้ผุ ดูค่ะหญ้ายังแห้งแล้ง แห้งแล้งมาก อันนี้วิ่งห้าเที่ยวนะคะ ไปกลับ ตัดในโสดห้าเที่ยว คนงาน เยอะค่ะ คิดดูสองสองร้อยไร่ ยางกี่ต้น อันนี้เพื่อนขับเก็บหัวเก็บท้ายนะเราไม่เดินไปนะคะฝุ่น ดูดูไกลๆอันนี้วิ่งไปเที่ยวหนึ่งแล้วตอนนี้ เดินสักหน่อยก็ได้อะ วันนี้ตากล้อง สมองเออเลอร์อยู่ค่ะ <laughs> มันฝุ่นเยอะ คันคอแล้วก็แดดร้อน อาการแปลกๆ ดูค่ะฝุ่นนะคะ หายเราต้องหนีแล้วค่ะไอ้ลมมันพัดโอเคค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก คุณลมก็เหลือเกิน คนอยู่ตรงไหนก็ฝุ่นมาทางนั้นนี่นะคะ จะอยากก็จะไล่ไล่ไป หญ้าแห้งหญ้ากรอบ หมดละ